ได้เปลี่ยนมาเล่นบทแนว comedy บ้างก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาจะได้บทที่เป็นดราม่าก็ต้องใช้พลังการแสดงเยอะค่ะสำหรับนักแสดงมากฝีมือกิ๊กมยุริญผ่องผุดพันธ์ซึ่งช่วงนี้ถือเป็นคิวทองเลยนะคะ เพราะว่ามีผลงานละคร on air เรื่องต่อเรื่อง อย่างเรื่องล่าสุดนี้คุณชายก็เป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียล มีหลายคนพูดถึงบทบาทแม่บัวค่อนข้างเยอะค่ะ ซึ่งคุณกิ๊กบอกว่าเป็นอีกบทที่ชอบมาก เพราะมีความเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต ใกล้เคียงกับตัวจริงที่เป็นสายธรรมะอยู่แล้ว และเพราะเห็นโอกาสและพลังจากกระแสสังคมค่ะทำให้ช่วงนี้คุณกิ๊กเลือกหยิบประเด็นสังคมต่างๆ มาเชื่อมกับธรรมะในไลฟ์ Clubhouse ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศสภาพแล้วก็เรื่องโหงวเฮ้งค่ะ เพราะอยากให้ธรรมะเป็นเรื่องที่เข้าถึงทุกคนได้ แล้วก็ฟังง่ายมากขึ้น
จะเป็นธรรมะที่แบบเป็นโลกียะคือหมายถึงว่าคนทั่วไปโลกโลกไม่จำเป็นต้องธรรมะจ๋าก็ฟังรู้เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อก็ต้องเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นในสังคมหรือเป็นที่สนใจแล้วพี่อยากจะโยงว่าจริงๆอ่ะธรรมะคือทุกอย่างรอบตัวเราโยงว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องมีเหตุปัจจัยสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแล้วก็เรื่องเพศสภาพจริงๆมันก็สัมพันธ์กับเรื่องของศีลนะคะพอพอพี่มาจัดรายการขับเฮาพี่ก็บอกได้เลยว่าคือมันเป็นความจริงโดยธรรมชาติอยู่แล้วว่าการกระทำของเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันมีผลต่อ กายสังขารของเรามีกับจิตของเราทุกอย่างที่เราทำมันมีผลแห่งการสะท้อนกลับเสมออยู่ที่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบใดก็ตามและมันจะตามส่งเราไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพ้นทุกข์ เป็นวันพระเดือนหนึ่งเราเจอกันสองครั้งนะคะและตอนนี้นะคะกิ๊กอาจารย์ปิงก็อยู่กับ
นอกจากคอนเทนต์ออนไลน์จาก Clubhouse พูดคุยธรรมะแล้วที่เห็นคุณกิ๊กโพสต์อัปเดตในไอ
แขกรับเชิญพิเศษประจำค่ะอาจารย์คะ เราควรจะมีหลักธรรมข้อใดในการที่จะอยู่กับโควิดได้อย่างมีความสุข
จี อยู่บ่อยๆคือการทำหน้าที่ไปบรรยายให้กับเด็กๆตามโรงเรียน และที่มหาวิทยาลัยนะคะ มีความยากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่มีความคิดเป็นของตัวเอง เลยต้องปรับเนื้อหาไม่ให้เข้มข้นเกินไป เน้นพูดถึงเหตุและผลให้เด็กได้คิดตามและเลือกนำไปใช้ด้วยตัวเองมากกว่าซึ่งในอนาคตก็จะมีร่วมทำหลักสูตรธรรมะให้กับโรงเรียนต่างๆด้วยนะคะ
เราใช่เรายึดพระธรรมวินัยสำหรับพระสงฆ์ว่าสำหรับการสอนธรรมะในวันนี้มันต้อง ให้เข้าใจเขาว่าว่าผู้รับสารของเราเนี่ยเขามีลักษณะของความต้องการธรรมะในรูปแบบใดเรานำเสนอไปให้ก่อนส่วนศรัทธาความเชื่ออาจจะต้องตีกลับมาทีหลังเมื่อเขาเห็นประโยชน์ก่อนศรัทธาก็จะมากขึ้นเองอะค่ะมันอาจจะต้องมีการแบบเปลี่ยนสไตล์บ้างแต่หลักการของความเป็นจริงของธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ยังคงต้องดำรงอยู่อย่างนั้นเพียงแต่วิธีการพูดการนำเสนออาจจะต้องมีความเปลี่ยนไปที่เข้ากับยุคสมัยเพื่อให้เด็กๆเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเข้าถึง
แม้ยังมีงานบันเทิงอีกหลายอย่าง แต่คุณกิ๊กอัปเดตว่าปีหน้านี้จะลุยทำคอนเทนต์เรื่องธรรมะเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะรายการใหม่เกลากับกิ๊กค่ะ พูดคุยเรื่องธรรมะในรูปแบบรายการสด คนฟังโฟนอินเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ก็เตรียมทำออกมาเป็นซีซั่นค่ะ